Hi วันนี้กลับมาอยู่กับพี่มินนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามา ทำของตู้แห่งความลับกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะว่าของตู้เป็นอะไร เป็นแว่นตานะคะ เป็นของกิฟต์ช็อปเนาะ เป็นแก้ม ไปดูของที่สุ่มกันนะคะ สุ่มเลยเนาะ ได้อะไรเนี่ย ลุ้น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  <laughs> ทำไมไม่ได้เป็นของแต่งกายอ่ะ ได้แล้วนะคะ ของตู้แห่งความลับ อ๋อ ไม่ได้ชุดเลยอ่ะ อยากได้ชุด เดี๋ยวสุ่มอีกรอบนึงเนาะ โห <laughs> ให้มาทำไมของซ้ำๆกันเนี่ย ขอชุดตัวหนึ่งดิ นะ ได้แล้วนะคะชุด เดี๋ยวเราไป รับของตู้กันเนาะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรับของตู้กันนะคะ นี่นะ ใส่ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ น่ารักดี วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย